ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แข้งมูลค่าสูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใช้ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆแล้วกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ เฟเดริโก บาลเบเดจากเรอัลมาดริดค่าตัว หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท แฟนๆ อุรุกวัยอาจจะคาดหวังกับหลุยส์ซัวเรส เอดิสัน คาวานี่ หรือว่าดาวินนูนเยสว่าเป็นตัวความหวังในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แต่ทว่าไปไปมาๆคนที่โดดเด่นและได้รับความดีความชอบมากสุด นั่นก็คือเฟเดริโก บาลเบเดเพราะว่านี่เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง และก็มีส่วนอย่างมากกับเกมถือว่ารักษาความคงเส้นคงวาได้ดีจากโปรไฟล์ที่สร้างไว้กับเรอัลมาดริดในปีนี้ นี่เป็นปีที่บทบาทบาลเบเดมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะจากมิดฟิลด์ก็ถูกโยกไปเป็นตัวริมเส้น และก็ทำผลงานได้ดียิงไป แปด ทำแอสซิสต์อีก สี่ จัดว่าเป็นอีกหนึ่ง key man สำคัญของราชันชุดขาว และนั่นทำให้เขานะครับผมมีชื่อติดโผหนึ่งในสิบของผู้เล่นที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์โดยฟอร์มที่น่าประทับใจบวกกับสัญญาอายุที่ยังมีอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และอายุปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นแหละครับ อันดับที่ เก้า ยอสโก กวาดิโอ จากไลป์ซิกมูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท เดิมทีกวาดิโอเป็นผู้เล่นที่ตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่อยู่แล้วหลังฉายแววได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดอย่างไลป์ซิกแต่ทว่าตอนนี้เนื้อของพี่แกมันหอมกว่านั้นเยอะจากผลงานอันน่าประทับใจในบอลโลกที่ผ่านมากับโครเอเชียและการได้รับคำชื่นชมว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแม้จะโดน Messi เผาหัวในแมตช์สุดท้ายก็ตามเมื่อบวกกับผลงานทีมไลป์ซิกในปีนี้ที่กำลังรั้งอยู่อันดับสามตัวเขาเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่ช่วยทีมนะครับเสียประตูน้อยที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของลีกตลอดจนอายุปัจจุบันอยู่แค่ ยี่สิบ ปีสัญญากับทีมอยู่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นก็เลยทำให้เขานะครับถูก ซี ไอ อี เอส ตีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์นี่แหละครับ อันดับที่ แปด จามาโมเซล่าจากบาเยิร์นมิวนิกมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เยอรมันอาจจะต้องผิดหวังจากการจอดป้ายพี่รอบแบ่งกลุ่มในบอลโลกครั้งนี้แต่ถ้าจะถามถึงผู้เล่นที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในทีมก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่จามาโมเซล่าที่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะว่าการเติบโตและโดนบ่มเพาะมาอย่างดีจากโค้ชทีมอย่างบาเยิร์นมันทำให้เขาเป็นอย่างทุกวันนี้และก็ได้กลายเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมแบบสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยกับเด็กวัยแค่ สิบเก้า แต่มีส่วนร่วมถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบสอง เกมแบ่งเป็นยิง สิบสอง แอสซิสต์ สิบเอ็ด ครั้งไม่ใช่ว่าใครมาก็ทำได้นะครับแต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจามาโมเซล่าและด้วยความที่อายุยังแค่นี้ฟอร์มโดดเด่นขนาดนี้สัญญายังเหลืออีกตั้ง สี่ ปีนั่นก็ทำให้เขาถูกตีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด กาบี้จากบาร์เซโลนามูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ประมาณ ห้าพัน สองร้อยสิบหก ล้านบาท อีกหนึ่งผู้เล่นจากบาร์เซโลนาก็มีชื่อติดโผผู้เล่นที่มีมูลค่าทางการตลาดมากที่สุดเช่นกันซึ่ง ซี ไอ อี เอส นี่แหละครับหลังได้คำนวณสัญญาการค้าแข่งในรั้วคัมป์นูที่มีถึงปี สองพันยี่สิบหก อายุเพียงแค่ สิบแปด และกับผลงานที่ผ่านๆมาแม้ว่าอายุยังน้อยแต่ทว่ากาบี้จัดว่าเป็นเด็กที่มากพรสวรรค์มีความสารพัดประโยชน์มีตำแหน่งการเล่นที่ยืดหยุ่นการมีเขาอยู่สนามนะครับเมื่อได้ผนึกกำลังร่วมกับเปดรี้รวมไปถึงเซกิโอบูสเกตมันยังคงทำให้บาร์เซโลนาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีแดนกลางแข็งแกร่งที่สุดเช่นเดียวกับทีมชาติสเปนอย่างที่เราได้เห็นกันในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อันดับที่ หก เปดรีจากบาร์เซโลนามูลค่าตี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ หกพัน ล้านบาทเจ้าของฉายานิวอังเดสอิเนสตาอย่างไอหนูเปดรียังคงเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเกมบุกของบาร์ซ่าเหมือนเช่นเคยเรื่องทักษะและพรสวรรค์ต่างก็ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆเรียกได้ว่ามาตรฐานดีไม่มีตกตลอดจนกับทีมชาติในบอลโลกที่ผ่านมาถึงแม้จะต้องอกหักจากการคว้าแชมป์แต่ทว่าไอหนูวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ก็ยังถูกว่าจัดเป็นนักเตะที่ผลงานดีสุดคนหนึ่งของทีมด้วยอายุแค่นี้นะครับแน่นอนว่าไอเด็กคนนี้ยังเก่งและพัฒนากว่านี้ได้อีกมากเช่นเดียวกับเรื่องของมูลค่าทางการตลาดอาจจะสูงขึ้นไปได้อีกในอนาคตส่วนการจัดอันดับล่าสุดทั้งผลงานอายุการใช้งานระยะสัญญาที่เหลืออยู่กับบาร์ซ่า สี่ ปี นั่นทำให้ตัวเขาล่ะครับผมถูกตีมูลค่าไว้มากมายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเลยล่ะครับ อันดับที่ ห้า เออร์ลิง ฮาแลนด์จากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเจ้าหนูฮาแลนด์เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดหลังหมดยุค Messi และ Ronaldo และสิ่งที่เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยคือฟอร์มการระเบิดสกอร์ที่ร้อนแรงแบบไม่มีพักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกับเรือใบสีฟ้าที่หวดไปแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก ยี่สิบสอง เกมที่ลงสนามเรื่องของผลงานถือว่าเป็นตัวประเมินมูลค่าชั้นดีอายุตอนนี้ ยี่สิบสอง ปีและก็มีสัญญาอยู่กับเรือใบสีฟ้าถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ทว่าปัจจัยที่ทำให้มูลค่าของเออร์ลิงฮาแลนด์หล่นมารั้งอันดับที่ ห้า ที่มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ก็คงจะเป็นเพราะการไม่ได้โอกาสแสดงฝีมือบนสังเวียนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เหมือนกับคนอื่นๆนี่แหละครับอันดับที่ สี่ วินิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริดมูลค่าตี หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทอายุปัจจุบันที่ ยี่สิบสอง ปีเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดแค่ปีเดียวเรื่องของผลงานก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ต่างจากเมื่อซีซั่นที่แล้วที่มีส่วนถึงกับ สี่สิบสอง ประตูจาก ห้าสิบสอง เกมซีซั่นนี้วินิซิอุสจูเนียร์ยังคงเป็นทีเด็ดและเป็นกำลังสำคัญที่เรอัลมาดริดจะขาดไปไม่ได้เรื่องของการล่าความสำเร็จจากการลงเล่น ยี่สิบสอง นัดซัดไป สิบ ประตูกดไปอีก สี่ แอสซิสต์เช่นเดียวกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็จัดว่าโดดเด่นในเรื่องของผลงานโดยเฉพาะการที่ไม่มีเนย์ม่าร์น้องชายคนนี้ก็ยังดูสร้างปัญหากับคู่แข่งได้มากที่สุดในบราซิลครั้งนี้เลยแหละครับ อันดับที่ สาม คีลิยัน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านบาทเรื่องของผลงานเป็นที่ประจักษ์และก็ไม่มีข้อกังขาใดๆสำหรับเอ็มบัปเป้ที่ได้รับการยกย่องว่าจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในยุคต่อไป เขาเป็นกุญแจสำคัญที่พาฝรั่งเศสเกือบป้องกันแชมป์โลกได้และก็ครองตำแหน่งดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ส่วนผลงานกับต้นสังกัดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้โคตรดีจากการระเบิดสกอร์ไป ยี่สิบ ประตูและก็ทำ ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบสอง นัดในซีซั่นนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเอ็มบัปเป้เคยถูกจัดอันดับว่าเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่ามากที่สุดแต่ทว่าตอนนี้นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วซึ่งมากกว่าผู้เล่น สอง อันดับแรกส่วนสัญญากับทางปารีสก็มีถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อมานำองค์ประกอบทั้งหมดมารวมกันมูลค่าทางการตลาดของเอ็มบัปเป้ปีนี้ถึงหล่นมาอยู่อันดับที่สามเลยแหละครับอันดับที่สองฟิลโฟเดนจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มูลค่าตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ประมาณ เจ็ดพันแปดสิบสี่ ล้านบาทได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่อายุยังน้อยและน่าจะยิงยาวไปถึงอนาคตด้วยสำหรับฟิลโฟเดนการได้อยู่กับเป๊ปกวาดิโอลาทำให้เขานะครับกลายเป็นนักเตะที่มีความอันตรายมากที่สุดคนหนึ่งอายุยังน้อย ยี่สิบสอง ปีซีซั่นนี้มีผลงานที่น่าประทับใจจากการหวดไป แปด ประตู สาม แอสซิสต์จาก ยี่สิบสอง เกมและก็มีสัญญายาวอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนกับทีมชาติอังกฤษในบอลโลกที่ผ่านมาก็มีส่วนร่วมไปถึง สาม ประตูจาก สี่ เกมนั่นคือการยิง หนึ่ง และจ่ายอีก สอง แม้ว่าข่าวร่ำลาทีมจะไม่มีในชั่วโมงนี้นะครับแต่ด้วยคุณสมบัติต่างๆทาง ซี ไอ อี เอส ก็มองว่ามูลค่าทางการตลาดของฟิลโฟเดนมันมากมายถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวล่ะครับอันดับที่หนึ่งจูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มูลค่าตี หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหก ล้านบาทตอนนี้ชื่อของเบลลิงแฮมกำลังกลายเป็นที่หมายปองของเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าตลอดช่วงที่ผ่านมานี่เป็นนักเตะที่มีผลงานดีและคงเส้นคงวามากๆแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแต่ก็มีส่วนร่วมประตูสำคัญสำคัญไม่น้อยจากการยิงไป เก้า จาก ยี่สิบสอง เกมในปีนี้และกดไป สาม แอสซิสต์เช่นเดียวกับผลงานในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับผมนี่เป็นผู้เล่นที่ผลงานโดดเด่นที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของทีมชาติอังกฤษและด้วยสัญญาที่เหลืออยู่ถึงปี สองพันยี่สิบห้า กับอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเราไปถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมนั่นเลยทำให้จูดเบลลิงแฮมนะครับถูกตีมูลค่ามากไว้เป็นอันดับที่หนึ่งของโลกใบนี้ณตอนนี้เลยล่ะครับและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยเด้อ ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ